ลูกจ้างไม่ต้องกังวล กองทุนเงินทดแทนพร้อมช่วยเหลือ หากเกิดเรื่องร้ายจากการทำงาน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ อัปเดตข่าวจากประกันสังคม หลังรัฐบาลประกาศผ่อนคลายมาตรการควบคุม เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ภาคธุรกิจต่างๆ ยุติการ work from home กลับมาเปิดดำเนินการในสภาวะวิถี next normal นะคะ ร้านอาหารร้านค้าต่างๆ เปิดกิจการภายใต้มาตรการควบคุม เกิดการจ้างงานขึ้น โดยสำนักงานประกันสังคมได้แสดงความห่วงใยลูกจ้างแรงงาน ไม่ต้องกังวลใจ หากเกิดเรื่องร้ายแรงจากการทำงาน โดยกองทุนเงินทดแทนพร้อมให้การช่วยเหลือ ย้ำเบื้องต้น ขอให้เช็คสิทธิประโยชน์ของตนเอง เพื่อความสะดวกหากเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ โดยนายบุญส่งทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่า ปัจจุบันความมั่นคงของรายได้เป็นปัจจัยหลักที่ลูกจ้างคำนึงถึง แต่หากมีอุบัติการณ์หรือการเจ็บป่วยเกิดขึ้น จนจำเป็นต้องหยุดงาน จะส่งผลต่อรายได้กระทบความเป็นอยู่ของลูกจ้าง กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคม จึงมีการจัดตั้งกองทุนเงินทดแทนขึ้น เพื่อช่วยเหลือลูกจ้าง หากประสบอันตราย เจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย หรือสูญหาย สูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย อันเนื่องมาจากการทำงานให้แก่นายจ้าง โดยมุ่งหวังให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเท่าเทียม สำหรับรายละเอียดการช่วยเหลือของกองทุนประกอบด้วยสี่เรื่องดังนี้นะคะ หนึ่ง ค่ารักษาพยาบาล โดยจ่ายจริงตามความจำเป็น แต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ต่อการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยหนึ่งครั้ง หรือหากรุนแรงหรือเรื้อรัง สามารถจ่ายเพิ่มได้อีกตามความจำเป็น ตามหลักเกณฑ์ เงื่อนไข จนสิ้นสุดการรักษาพยาบาล หากเข้ารักษาการพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐ สอง ค่าทดแทนรายเดือน เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย เนื่องจากการทำงานให้แก่นายจ้าง จนเป็นเหตุให้มีการหยุดงาน สูญเสียสมรรถภาพในการทำงาน ทุพพลภาพ ตาย หรือสูญหาย จะได้รับเงินค่าทดแทนร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้างรายเดือน และไม่น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำรายวัน ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานในท้องที่ที่ลูกจ้างประจำทำงานอยู่ โดยได้รับเงินทดแทนสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน สาม ค่าทำศพ โดยจ่ายค่าทำศพให้แก่ผู้จัดการศพในอัตรา ห้าหมื่น บาท สี่ ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน กรณีฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน ภายหลังจากการประสบอันตราย สำหรับลูกจ้างที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข โดยนายจ้างหรือผู้รับมอบอำนาจ แจ้งแบบการประสบอันตรายเจ็บป่วยหรือสูญหาย กทหนึ่งหก ณ สำนักงานประกันสังคม ที่ลูกจ้างทำงานอยู่ หรือที่นายจ้างมีภูมิลำเนา ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ทราบการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยของลูกจ้าง กรณีลูกจ้างหรือผู้มีสิทธิ์ สามารถยื่นคำร้องขอเงินทดแทน ณ สำนักงานประกันสังคม ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่วันที่ประสบเหตุ หรือหากการเจ็บป่วยเกิดขึ้น หลังสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้าง ให้ยื่นคำร้องภายใน สอง ปี นับแต่วันที่ทราบการเจ็บป่วยนะคะ ทั้งนี้รายละเอียดสิทธิประโยชน์กรณีต่างๆ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัด สาขา หรือที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม หรือโทรสายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก โดยให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ